สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นหมึกป่วนป่า patch ล่าสุด ผมไปลองเล่นหมึกป่วนป่าใน rank มาปรากฏว่าหมึกป่วนป่า patch นี้เกรียนขึ้นเก่งขึ้นและเล่นง่ายขึ้นด้วยครับแม้ว่าหมึกป่วนป่าจะไม่ได้มีการ buff nerf มาชาติหนึ่งแล้ว แต่ที่มันเก่งขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีการปรับ punish ให้มี damage แรงยิ่งขึ้นครับ damage punish เริ่มต้นตอนเลเวล1คือ 1,350 และถึงแม้เราจะออก item ฟาร์มมันก็ยังคง 1,350 damage อยู่ดี เท่ากับว่าทำให้หมึกป่วนป่าไม่จำเป็นต้องรีบออก item ฟาร์มตั้งแต่เลเวล1แล้วครับมาถึงออกรองเท้ามาแว้นโซนก่อนได้เลยแบบชิลๆและไม่ใช่แค่นี้ครับเมื่อเข้าสู่กลางเกมหมึกป่วนป่าก็จะ last buff ศัตรูแล้วก็ last พวก object สำคัญอย่างมังกร Dark Slayer ง่ายกว่าทุกทีแม้ว่าอีกฝั่งจะออก item ฟาร์มชิ้นใหญ่สุดก็ไม่ได้ช่วยให้ last มังกรได้ง่ายขึ้นเพราะ damage punish เท่าเดิมครับ 1,350 ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่อัปเกรด item ฟาร์มชิ้นยักษ์ชิ้นโตเนี่ย damage punish มันจะแรงขึ้นโขเลยทำให้หมึกสายป่วนป่าที่ถือแค่มีดหมออันเล็กๆอันเดียว damage punish เบากว่าและ last ยากครับทุกคนตอนนี้ความเหลื่อมล้ำตรงนี้ระหว่างหมึกสายป่วนป่ากับ jungle จะหายไปแต่อีกฝั่งก็จะยังแรงกว่านิดนึงครับเพราะว่าป่าฝั่งตรงข้ามธรรมชาติต้องเลเวลเยอะกว่าเราอยู่แล้วแต่มันก็แค่100 200เต็มที่ก็300ก็มาดิครับ และ rune item พลังแฝงของ patch ปัจจุบันหมึกป่วนป่ากายหงิดแนะนำเป็นเซตนี้เลยครับแช่แดมของป่าชิ้นเล็กแม้ไม่ต้องออกตั้งแต่ชิ้นแรกแล้วแต่ก็ต้องออกอยู่ดีครับเพราะว่า passive มันค่อนข้างโกงนะสำหรับหมึกป่วนป่าส่วน rune จะเป็นเซตนี้นะครับผม Golden Body 10 Assassinate 10 แล้วก็ p o w e 10 ซึ่งท่านเพื่อนอยากลองเอาหมึกป่วนป่า patch นี้ไปเล่นตามผมแนะนำให้จัด rune แบบนี้เป๊ะๆนะครับเพราะว่าผมคำนวณ damage ในการ last buff ฝั่งตรงข้ามตอนเลเวล1ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปชมครับเกิดมาไอ้บูเอ๋อ เพื่อนๆเห็นเลือดตรง blue buff ไหมครับถ้าเลือดของ blue buff เหลือต่ำกว่า 1,717 เมื่อไหร่ให้ทำการกด skill 1พร้อมกับ punish ทันทีครับ blue buff จะตายพอดีเลยผมคำนวณไว้ให้แล้วเป็น damage ที่คำนวณ skill 1พร้อมกับ punish ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะอันนี้คือยังไม่ตายนะเพราะว่ายังไม่ต่ำกว่า1717ต้องต่ำกว่า1717นะครับก็ต้องตีมันได้อีกทีนึงเนี่ยถ้าอย่างนี้คือตายชัวร์ปุ๊บเห็นไหมครับ easy เลยครับ ทำให้เราลัดได้แบบง่ายๆและเกรียนๆแล้วตอนนี้เรามีรองเท้าก็จะวิ่งหนีอย่างว่องไวได้ง่ายขึ้นและมาโซนเตรียมป่วนได้อย่างรวดเร็ว easy ครับแค่นี้เลยอ๋อแล้วจังหวะแย่เนี่ยต้องกด skill 1ก่อน punish นะครับเพราะจังหวะที่อีกฝั่งโดนตวัดฉมวกของเครสเนี่ยเขาจะกด punish ส่วนเราไม่ได้ประมาณเสี้ยววินาทีครับจังหวะนั้นเราก็ last เลยแต่ก่อนที่จะไปสอนหมึกป่วนป่าใน rank ผมเห็นคำว่า skin ฟรีว่ะครับทุกคนจิ้มแวะก่อนเลยครับว้าว skin ใหม่กาลีครับผมอ๋อ บิงโกกาลีให้เล่นบิงโกนี่เองกิจกรรมทำไม่ยากครับเพียงแค่เรา login แล้วก็เล่น7วันเราก็ได้รับ skin กาลีฟรีเลยอะแต่ถ้าสาย chill ไม่ว่างหรือขี้เกียจเล่นก็เข้ามา login อย่างเดียว14วันก็ได้ skin แล้วนะครับผม และ skin สวยด้วยนะตามความคิดของผมเนี่ยผมว่ามันคล้ายกับตัวร้ายในเรื่องเซเลอร์มูนเลยนะครับทุกคนเล่น1ตาได้แต้มเยอะอีกงั้นกายหงิดไปทำภารกิจกด rank เลยไล่กัน แล้วก็เป็นผู้ครอบครอง blue buff ฝั่งตรงข้ามด้วยเฮ้ยอย่าลืมนะครับทุกคน rune เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ rune ชุดนี้เนี่ย damage ที่ผมคำนวณไว้ให้ 1,717 ตอน last buff level 1อาจจะไม่ใช่ตัวเลขนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเซตที่ผมจัดไว้ให้เลือดต่ำกว่า 1717 ตุยแน่นอนมาถึงรีบออกรองเท้าแล้วแว้นออกไปซุ้มอยู่ในพุ่มรอจังหวะที่จะ last blue buff นะครับดูดิครับทุกคนดูดิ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 วิ่งไวมากพอมีรองเท้าแต่เวล1นี่วิ่งไวจัดเลยนะครับ rune วิ่ง 10% ด้วยเดี๋ยวผมจะลองเดินไปในลายใหม่เส้นทางใหม่ดูนะครับลองไปซุ้มตรงพุ่มนั้นดูหวังจะไหวตัวทันหรือไม่ วันนี้ยังไม่มีใครเห็นครับเข้าไปในพุ่มปุ๊บเรียบร้อยโอเคไม่มีใครเห็นเอรันดา <laughs> เอ๊ะเราครับผมเราเข้าไปในพุ่มก่อน stand ของกิจงายเดี๋ยวรู้เรื่องเลยดิ stand ของกิจมึงไม่มี blue buff ใช้แน่นอนอัพทาหนึ่งรอเลยครับจังหวะนี้เราลาได้แน่นอน1717ครับผมอย่างที่บอกอีกฝั่งเริ่มลากเข้าพุ่มแล้วผมเข้าไปป่วนได้เลยครับโอเคพี่มาช่วยแล้วตีแล้วน้องมาแล้วครับ1717เมื่อไหร่กดแล้วครับ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เรียบร้อยกดได้เลยเรียบร้อย blue buff ไปอย่าง easy หมดเอรันดอร์บอกว่าเดิมว่า stand โกกิจงายยังคงตีตัวเล็กต่อไปเราก็แอบมองมันไม่เห็นเรานะครับใน area นี้โอเคผมเดินเข้าไปลาดได้เลย ปึ๊บ โอเคมัน punish อะไรจ้าลิเลน่าไม่ทันแล้วครับผมได้ buff ฟ้าไปแล้วครับผมช็อตนี้เรารีบเคลียร์กลางแล้วก็วิ่งไปตี red ได้เลยครับพา mage ไปด้วยก็ได้ครับเพราะ mage ฝั่งตรงข้ามวิ่งลงล่างไปแล้วเอรันดอร์จะอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยแล้ว roam เล่นแบบเลี้ยง carry แบบนี้เรา chill ครับเราได้ red แบบแน่นอนไม่ต้องรอลัดเราเข้าไปรีบ burst ได้เลย โอเครีบ burst เลยครับ ลากเข้าพุ่มครับผมรีบบอกธนูมาเลยครับจะได้ burst ได้ไวเพราะ passive มันจะมี damage ขาวขึ้นตลอดเวลาเลยเห็นไหมครับทุกคนโอเคได้ red buff แล้วแล้วเราก็เวทต่อครับเอาให้หมดป่าเลยครับหมดป่าครับผมเรียบร้อยหลายหลุมเลยเอรันดอร์เวล3เวลเท่ากับเราเลยครับผมเฮ้ยเอรันดอร์กับเงามันจะไปเล่นฮายาเตะฮายาเตะดูแบบหน่อยโอเคสวยไปปิดบนป่าเราฟังเสร็จพอดีกระทืบเลยครับผมออกของโรมมาแล้วจู้ ผมมาได้เวล4ตอนเคลียร์ creep บนเสร็จพอดีเข้าเลยครับ เฮ้ยมันกลับเงาขอเวล4ก่อนรีบตีดิโอเคใกล้4แล้ว สู้เลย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 4แล้ว
ไปคุยกับลากมะม่วง
สาดสามสยองขวานตายครับผมเอรันดอร์ค่ะคือสึนามิของเมตามอร์โฟซิสกายหงิดเลยครับผมแล้วก็ไล่หัวตีมดาไปหนึ่งครั้งแต่บูจะเกิดกายหงิดเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาจังหวะนี้กายหงิดเลี้ยวขวาแต่เพื่อนเล่นต่อโอเค bye bye อุ้ยถ้าได้สวยอยู่นะครับผมว่าจะตัดเลือดหลังป้อมไม่มีไม่เป็นไรครับพี่มาละน้องเปิดเลยครับผมเมื่อกี้มาผม skill 1มา484 damage ครับแล้วก็มาบวกกับ punish เรา 1,650 ก็อยู่ที่ประมาณ2,000ครับผม blue buff ต่ำกว่า2,000เมื่อไหร่เราก็กดท่าหนึ่งของกับ punish ได้เลยงงไหมไม่น่างงนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเพกดได้แล้วครับเรียบร้อยได้แล้ว ก็คือระหว่างที่เรากำลังเก็บเลเวลเนี่ยสมมุติผมเวล4ใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถเช็ค damage punish พร้อม skill 1ได้ง่ายๆด้วยการไปลองใส่ creep เนี่ยปุ๊บมัน450 damage แล้วก็เอามาบวกกับ punish ครับผมเป็นการคำนวณ damage ในการล้าแบบแม่นยำครับทุกคน หมดครับศูนย์ buff ครับศูนย์ buff ของจริงช็อตนี้ปิดบนได้ครับเพราะว่าเทลแหลมแล้วปิดบนเลยปิดบนเลยเราสักเข้าไปได้ครับนี่ฮะเดินแบบโง่ๆไปเลยครับ อีกฝั่งหนีเข้าพุ่มซ้ายแบบนี้ตายชัวร์ครับปุ๊บดักหน้าครับ ulti ไม่เสียด้วยไป ulti เล่นหมึกอะพยายามไม่ต้องกัก ulti นะแต่นี่ผมเห็นว่าไม่จะเป็นจนจะต้องใช้แหละสาดดักหน้าครับผมอุ้ยไม่โดน คุมแล้วครับเอรันดอร์คือตอนนี้ตายรัวๆแล้วครับ stand ของกิตงายเพราะว่าผลจากการไม่มี creep ไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยนะครับจนมากๆพอไม่มีใครอยู่เราก็ฟาร์มแบบ auto เลยครับเราจะตี creep ป่าค่อนข้างไวครับเพราะว่าพลังของ item ป่ามันทำให้เราตี creep ป่าไวมาก ปึ๊บ ปึ๊บฮะพอทุกอย่างคุมเกมได้แล้วเราก็แย่งเดียวครับไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเกิดเกมตามเนี่ยก็จะกลายเป็นแค่เหมือนโรมมิ่งทั่วไปเลยครับเพิ่มเติมคือมี punish ไว้แย่ง object สำคัญสำคัญอย่างมังกรกับ dark ได้ล้างมายิ่งง่ายครับผม เฮนันดอร์ไปอยู่ข้างบนแล้วครับแบบนี้เราก็ burst blue ได้เลยถ้าลากเข้าพุ่มขวาจะต้องระวังนิดนึงนะครับมันอาจจะทำให้ punish เราไปลงหัวตัวขวาได้เฮ้ยโอเคได้ครับ ใส่เกาะไอคิกซี่ครับผมและ ulti สาดใส่เอรันดอร์เพื่อหวัง kill เลยครับผมตายครับเอรันดอร์นกขยมธรณีครับแตก ตอนนี้ก็หงิดไล่ลิเดน่าต่อครับผมโอเคมัน แรงน้ำ อุ้ยจะตายจะตาย มึงอะไรหิวกูเหรอเอาดิป่ะ กูหิว ทุบหน้าเขาให้มาเด้ลิเลน่าแลกไปเลย เฮ้ย red buff red buff อย่าให้เอรันดอร์มี buff สักตัวเข้า red เข้า red เข้า red red buff ตัวได้ของเอรันดอร์ แต่เพื่อนเราโลกเจตนาเราเอรันดอร์ไม่มีของเลยครับบางมากๆเกือบตายเลยโดนแค่2 skill ยก ulti เรียบร้อยเอรันดอร์ stand ของกิจงายต้องตามกิจงายมาแก้แค้นแล้วล่ะไอ้นุ่มช่วยเพื่อนหน่อยดีกว่าโอเคเพื่อนเราเก็บได้หมดครับผมด้วยพลังแห่งเงินตาบอลเกียร์ตุบเมื่อ stand ของกิจงายมาเจอกับกายหงิดของจริงที่ไม่ใช่ stand แล้วขออนุญาตขโมยเลือดหลังป้อมหน่อยละกัน <laughs> โคตรเกลียดอันนี้ก็หงิดแบบว่าครับผมขอไปขโมยเลือดหลังป้อมแบบฮาๆ <laughs> มาลาแล้วจู้ punish ดิ punish ดิ punish ดิเฮ้ยเขาไม่ punish เขาเก็บไว้ใช้กับบูเหลี่ยมอยู่นะโอเคน่าจะมา 2,400 ครับเวลประมาณนี้ โอเคเขาจะทิ้งนะ มาฆ่ามันได้ฆ่ามันได้เขาไม่มีของเลย เวลของน้อยกับผมอีก ต่ำกว่า 2,400 เมื่อไหร่ก็กดได้เลยครับลาดับ easy เอรันดอร์เวล7เราเวล8ครับตอนนี้เราเวลนำป่า punish เราแรงกว่าเขาด้วยครับผมตอนนี้ได้ buff เกิดนี่ครับแล้วก็ skill 1เช็ค damage ครับผม589ก็มาบวกกับ punish ก็ประมาณ 2,630 ครับผมอันนี้คำนวณหน่อยคร่าวๆเฮ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยอีกฝั่งได้ buff แล้วงั้นขอคืนละกัน <laughs> คืนไวมากแล้วก็ขย่มธรณีตูมแตกครับผมมาเลยล้างให้แล้วล้างให้แล้วลำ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 ว่าไงจ๊ะขย่มธรณี double kill แล้วก็ขย่มธรณีเก็บอีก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  มันจะกระโดดผมลงไปลงไปลงไปเดี๋ยวโดนเพื่อนปึ๊บเกาะไฟมาแล้วขออนุญาตเผา burn baby burn แตกอย่างที่บอกครับ ulti ใช้พยายามอยากกักครับ หมึกสมัยนี้มันไม่ต้องเก็บ stack แล้ว cooldown เสร็จมันใช้ได้เลยดีจ้า stand ของกิจงายไปทักทาย stand ของกิจงายดีกว่าสวัสดีครับลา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 อาจจะพู ชั่วโมงตบหน้า ขอชั่วโมงตบหน้าหน่อย ตายแล้วเรียบร้อยลาก่อนวิไอ้หยิดโดน stand ของกิจงายจุกแต่นะกลับเงามาเท่ากับแตก 100% ครับผมวัยรุ่นลาก่อนขยมแอบบุบักแบะ บุบวับบอกวิบวับหรอหมึกตัวนี้ชอบจับผีเสื้อด้วยดิเอรันดอร์เอรันดอร์ stand ของกิจงายจะทำอย่างไรดีนี่ไงล่ะตวัดเข้าหน้า red buff เกิดครับผมรอเข้า red เลยดีกว่าเอรันดอร์ตอนนี้อ่อนแอมากๆครับไม่มีเงินไม่มีเวลไม่มีของ ปุ๊บ พลาด ปีศาจไปแล้ว ลำเลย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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยปึ๊บเรียบร้อยขย่มปัก หลัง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 เอรันดอยเอรันดอยเอรันดอยแต่เทสดีอยู่ตรงนั้นกายหงิดตามตามตามกายหงิดตามตามยมโอเคปล่อยมันรอดไปก็ได้ ฆ่าฆ่าฆ่าล้างสวยแตก ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดได้เกิดอย่างเดียวคือเกิดบ่อเฮ้ยสวยสวยรอมาให้โอ้โห เสียดายเฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมเสือ เราโดดออกมาครับให้มันอยู่ไกลป้อมมันมากขึ้น พักสนามเรียบร้อยแล้วครับโดนป่วนแบบนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย punish 2,350 damage คือแรงมากอะทุกคนแรงกับแรงจัดอะมันเลยแบบกวนยิ่งขึ้นนะหมึก patch นี้เล่นง่ายขึ้นลาดง่ายขึ้นเวลละ100 damage ครับ punish จะแรงขึ้นเวลละ100 damage ออกของป่าชิ้นใหญ่ไปก็ไม่ได้ช่วยแรงขึ้นครับทำให้เรามี damage punish ใกล้เคียงกับป่าฝั่งตรงข้ามแต่สำหรับเกมนี้จะแรงกว่าครับเพราะว่าเวลเรานำป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่าลืมฮะเทคนิคคำนวณ damage ตวัดเช็ค damage 728ก็ตีไป700อ่ะบวก2,300ได้แหละครับทุกคน 3,000 คือได้ชัวร์ จะเอ๋ขอได้ไหม ไม่อยาก punish เลยอะตวัดลาดก็พอครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยกับเงามาหล่อเท่แบบนี้ stand ของกิจงายเตรียมไปเฝ้ายมบาล 7K จุกสวยสาดกลับไป3ตัวเข้ามุมแล้วยังไงทีมใส่ไหมหูรับโก้โก้ combo กันครับผมเรียบร้อยครับผมแตกหมดตีเหลือไปแค่ตัวเดียวก็คือลีเลียนาเอรันดอร์ stand ของกิจงายคงต้องยอมแต่เท่านี้แล้วครับผมลีเลียนาอย่างที่การบ้านกันอีกเขาขย่มเข้าไปแล้วก็ได้เลยดีไหมบอกตีกูไหมอ้าโอเคไม่ได้เข้าระยะบอกจบเกมครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่นหมึกป่วนป่าและเหมือนจะมีคน mega kill จบเกมอย่างสวยงามด้วยนะได้เป็นไฮยาตูแสงของกิจงายแตกเรียบร้อยเข้าร่วมหมดจากอันดับได้แต้มเพิ่มครับผมนี่ครับผมอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ skin ฟรีครับนี่ครับและบีโก้แล้วปุ๊บกดมั่วแบบไม่มีอีโก้มาทำกิจกรรมรับ skin ฟรีกระดานผีเสื้อของ skin ใหม่กาลีกันครับทุกคนถึงจะไม่ว่างมาเล่นก็อย่าลืม login เพื่อมาแวะรับ skin ฟรีครับดูดิ skin สวยอยู่นะแจกฟรีแต่ skin สวยนะครับผมโอเคครับสำหรับหมึกป่วนป่าวิธีการเล่นของ patch นี้ก็ประมาณนี้ครับผมมันเก่งขึ้นแม้จะไม่ได้ถูก buff ถูก nerf แต่เก่งขึ้นด้วยการปรับ punish ใหม่ของเกม ROV ใน patch ปัจจุบันถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเราจะไปกันอีก channel ครับผมสำหรับใครที่ไปเล่นตามก็ขอให้โชคดีครับผมสิ่งที่ผมรู้ก็สอนไปในคลิปวิดีโอนี้หมดแล้วถ้าเป็นคำแนะนำก็อยากจะแนะนำว่าแค่กล้าเล่นก็จะง่ายแล้วครับสำหรับหมึกป่วนป่าเจอกันครับผมบ๊ายบาย